หลังจากที่เรารู้พื้นฐานการใช้งานของ EOS M50 Mark II กันไปแล้วนะ มาถึงช่วงการส่งภาพเข้าในตัวสมาร์ทโฟนกันนะครับ ว่าวิธีการที่เราจะส่งภาพด้วยเจ้า EOS M50 Mark II เข้าไปที่สมาร์ทโฟนของเราเนี่ย มันมีวิธีการยังไง และเราจำเป็นจะต้องดาวน์โหลดแอป หรืออะไรเข้ามาติดตั้งในสมาร์ทโฟนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันติดเอาไว้ที่ในสมาร์ทโฟนก่อน โดยที่ว่าเราจะดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Camera Connect อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวแอป Canon Camera Connect นะ ไอคอนตามนี้นะ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่เราจะใช้งานกัน เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เรากลับไปที่ตัว EOS M50 อีกครั้งหนึ่ง ปกติเวลาเราเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi หรือ Bluetooth เนี่ยเราจะต้องเข้าที่เมนูใช่ไหมครับ แต่ของ M50 Mark II เนี่ยนะเขาจะมีปุ่มลัดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงมือนะเบิร์ตตรงนี้เลยนะ ให้เรากดเข้าไป 1 ครั้งนะครับ ที่หน้าจอจะมีปรากฏเมนูขึ้นมาอีก 5 เมนู ให้เราเลือกเป็น Connect to Smartphone ได้เลย มันก็จะบอกว่าเนี่ยจะมีรายชื่อเดิมที่มีอยู่แล้ว แต่ถ้าใครจะ add ตัวใหม่หรือเชื่อมมือถือครั้งใหม่ให้เราคลิกที่ Add a device to connect ให้เราเลือกเป็น do not display ตรงนี้ก็จะมีบอกว่าเราจะ pair ด้วย Bluetooth หรือจะเชื่อมแบบ Wi-Fi นะเบิร์ตจะเลือกเป็นตัว Wi-Fi นะครับ ให้เรามาที่ตัวมือถือของเรานะครับ แล้วให้เราหาตัว Wi-Fi ที่ชื่อว่า EOS M50 นะ จะเป็นตัวนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับผม มันก็จะให้เราใส่รหัสนะ ซึ่งรหัสตรงนี้เนี่ยนะ ให้เราใส่ตามที่มันปรากฏอยู่ในหน้าจอตัว M50 ของเราได้เลย ต้องใส่ให้ตรงด้วยนะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เมื่อเรา Connect Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวแอปนี้ครับ Camera Connect ของ Canon ได้เลย จะมีคำสั่งขึ้นมาตรงนี้ครับ ให้เรากด close ออกไปครับ ตรงนี้นะครับว่าเราจะ Connect ด้วยตัวมือถือของเรากับตัว M50 นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าตรงหน้าจอทั้งหน้าจอกล้องแล้วก็หน้าจอมือถือเขาก็จะบอกว่าเนี่ยใช้มือถืออย่างเช่นของเราเบอร์ใช้ Motorola เนาะก็จะบอกว่าใช้เป็น Motorola เชื่อมต่ออยู่นะ ซึ่งถ้าตรงนี้ถ้าเราพร้อมที่จะ Connect แล้วให้เรากดโอเคที่ตัวกล้องได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเข้ากับตัว M50 Mark II นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ที่อยู่ในตัว Camera Connect ตรงนี้ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง Image on Camera นะครับผม หรือจะเป็น Remote Live View Shooting นะครับซึ่งเป็นการกดชัตเตอร์ผ่านทางตัวมือถือของเรานั่นเองนะ เดี๋ยวนะเบิร์ตจะขอแนะนำตัว Image on Camera ดูก่อนนะ มันก็จะบอกว่าเนี่ยรูปที่เราถ่ายมาล่าสุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกด้วยนะว่าเนี่ยในโฟลเดอร์เนี่ยวันที่ 9 เนี่ยที่นาเบิร์ไปถ่ายมาเนี่ยมีจำนวนภาพทั้งหมด 31 ใบด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เล็กๆ ตรงนี้บอกว่าเป็น RAW บวก JPEG นะ ซึ่งสัญลักษณ์เขาจะแทนด้วย R บวก J ตรงบริเวณด้านขวามือจะมีปุ่มฟันเฟืองเนาะนะครับ ให้เรากดเข้าไปครับผม ตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าก่อนที่เราจะส่งไฟล์ออกไปเนี่ยเลือกได้ว่าจะเป็น Readout จะเป็น Original Size หรือจะแบบว่า Select ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการส่งออกไปนะ อะไรประมาณนี้ Movie นะครับ ใครจะส่งวิดีโอก็เลือกได้เช่นกันนะครับผม จะเป็นไฟล์เต็มๆก็ได้หรือไฟล์แบบ compress ไปแล้วก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะส่งรูปจากในกล้องเข้ามาที่ในสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ผมอย่างเช่นนาเบิร์จะขอลองส่งรูปนี้ดูแล้วกัน จะมีคำสั่ง info นะ rating นะครับ import app นะครับ แล้วก็ delete ตรงนี้เนี่ยถ้าใครต้องการที่จะทำการส่งรูปนะครับ ให้เรากดตรงคำว่า import ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนาเบิร์จะลองกดให้ดู เขาก็จะถามอีกนะครับว่ารูปที่เราจะส่งเข้ามาที่สมาร์ทโฟนเนี่ยจะเป็นแบบไฟล์เต็มก็คือไฟล์ original เลย หรือจะย่อไฟล์ให้เล็กลง อันนี้เราก็เลือกตามความสะดวกของเราได้เลย นอกเหนือจากการส่งภาพเข้าในสมาร์ทโฟนของเรานะครับผม เรายังสามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยในการควบคุมและสั่งการเจ้า M50 Mark II ในการลั่นชัตเตอร์ได้เช่นกันนะครับผมก็คือตัวคำสั่ง Remote Live View Shooting ตัวนี้นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา Live View Shooting ผ่านทางตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับผม ปุ่มตรงกลางนี้คือปุ่มชัตเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีให้ปรับตัว ISO ชดเชยแสง ปุ่มค่า F นะครับผม ปุ่มโหมดนะ White Balance นะครับผม รูปแบบโฟกัสนะครับ การถ่ายรัวหรือการถ่ายแบบช็อตเดียวนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆทำการเลือกจุดโฟกัสนะครับ ให้เราสามารถกดที่หน้าจอได้เลยนะครับ อย่างเช่นนี้ เห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงไหมครับ ถ้าสมมติเราจะกดชัตเตอร์เราก็กดได้เลยครับ ต้องการที่จะปรับ setting ขั้นอื่นอย่างเช่นตรงนี้ ISO นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง มันก็จะมีให้เราปรับได้ครับ อย่างเช่นตรงนี้นะเบอร์เซตไว้ 100เราก็แค่ปรับไปเลยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ หรือจะปรับชดเชยแสงนะครับ ก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ปรับลดได้ตามอัธยาศัยของเราได้เลยนะครับ นะมันก็จะปรับแบบ real time นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะประมวลผลอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเลื่อนอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้หยุดตรงเนี้ย กล้องมันก็จะยังไม่ได้คำนวณให้เรานะครับ เราจะต้องมีการปล่อยนิ้วก่อนเห็นไหมฮะมันก็จะมืดตามนะ เช่นถ้าเราเมิดชดเชยบวก เห็นไหมฮะก็จะบวกอะไรประมาณนี้นั่นเอง หรือเป็นการปรับค่า F นะ ตรงนี้ F4 เนาะนะเบอร์ก็จะขอปรับนิดนึงแล้วกัน เห็นไหม นะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวโหมดเนี่ยนะครับ ตัวโหมดจะต้องมีการปรับที่ตัวกล้องของเรานะครับ ผมไม่สามารถปรับที่ตัวสมาร์ทโฟนได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัว white balance นะครับ ที่อยู่ด้านล่างตรงขอบด้านล่างตรงนี้เนาะกดเข้าไปครับ ก็จะมีให้เลือกเป็น white balance รูปแบบต่างๆนะครับ ผมอย่างเช่นตัวนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ white balance มันก็จะปรับตามที่เราต้องการแล้วนั่นเองนะครับ หรือเป็นรูปแบบโฟกัสนะครับ ก็จะมีแบบเป็นแบบ spot นะครับ เป็นแบบซิงเกิลเห็นไหมรูปแบบโฟกัสก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะ หรือเป็นแบบโซนนะ หรือจะเป็นแบบ eye tracking อะไรประมาณนี้นั่นเอง รูปแบบการถ่ายครับ เป็นแบบช็อตเดียวนะครับผมหรือแบบเป็น burst นะครับผมนะอะไรประมาณนี้ หรือเป็นการนับถอยหลังนะครับ อย่างเช่น 10 วิค่อยถ่าย 2 วิค่อยถ่าย แล้วก็การถ่ายต่อเนื่องนะครับ แบบจับเวลาอะไรทำนองนี้ก็สามารถ setting ได้เช่นกันนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นของตัว M50 Mark II เมื่อใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนผ่านทางตัวแอปพลิเคชัน Camera Connect จากทาง Canon เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับใครที่ต้องการใช้ตัวสมาร์ทโฟนในการใช้ลั่นชัตเตอร์ก็ดี หรือเป็นการ live view ผ่านทาง ตัวสมาร์ทโฟนได้เช่นกันนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการ เชื่อมต่อตัว EOS M50 Mark II เข้ากับสมาร์ทโฟนเพื่อใช้ในการส่งภาพนะครับผมรวมไปถึงการทำเป็นรีโมทชัตเตอร์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังหาวิธีการต่อ Wi-Fi หรือต่อบลูทูธจากตัวมือถือเข้ากับตัว EOS M50 Mark II ตัวนี้นั่นเอง สำหรับวันนี้เนี่ยนะเบิร์ดขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ